พี่ รถป้ายแดงกับรถมือสองผมเงินเดือน10,000 กว่าบาทผมจะซื้อรถอะไรดีวะ
อืมเงินเดือนหมื่นกว่าบาท จริงๆอ่ะมันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะทั้งป้ายแดงแล้วก็มือสองแต่อย่างแรกเลยนะกูอยากให้มึงมองเงินในกระเป๋ามึงก่อนเงินเดือนมึงอ่ะมีกี่บาทไอ้ห่า
ตอน ในกระเป๋าตอนนี้ไม่มี
เออ มึงต้องมองก่อนรายได้มึงอ่ะหมื่นกว่าบาทอ่ะจะไปซื้อป้ายแดงป้ายแดงผ่อนเท่าไหร่หมื่นกว่าบาทมีแน่นอนถูกไหม ดาวเท่าไหร่ดาวเป็นแสนมึงเครดิตดีก็จริงดาวเป็นแสน ไหนจะค่าดูแลรถค่าอะไรแต่เข้าใจแหละไอ้ค่าดูแลจิปาถะเนี่ยมันมีทั้ง มือหนึ่งและมือสองมันต้องดูแลเหมือนกันทั้งสองอย่างแหละแต่ทีเนี้ยคือ เงินเดือนหมื่นกว่าบาทผ่อนรถอีก10,000แดกอะไรล่ะครับทีเนี้ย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  แต่ทีเนี้ยถ้าเป็นมือสองอ่ะพี่ว่า สภาพรถอ่ะมันก็บางร้านอ่ะมันก็เป็นสภาพแบบแทบจะ100%เลยนะ ราคาก็ต่างกันแบบครึ่งต่อครึ่งด้วยซ้ำ แล้วก็แถมผ่อนถูกกว่าด้วยแล้วไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนหาอะไรก็ไม่รู้ว่ากูเห็นโฆษณากันเพียบภาพไปหมด แล้วก็แถมมี service เหมือนป้ายแดงเหมือนกันเขาก็มี service มีชาร์จมีอะไรคือมีบริการหลังการขายอ่ะซึ่งพี่ว่ามันก็ โอเคนะซึ่งพี่ก็มอง รถมือสองเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในสำหรับแบบ พนักงานบริษัทอย่างเราดอกดอยอย่างเราที่มันเงินเดือนหมื่นกว่าบาทอะนะ
ว่าแต่ผมไปตรงศูนย์ตรงนี้มาเขาบอกฟรีดาวน์พี่
รถอะไร
มอไซค์
โอ้โหเหี้ยมอเตอร์ไซค์มึงผ่อนเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะเขาบอกฟรีดาวน์อ่ะ
ฟรีดาวน์ของมึงคือผ่อนเท่าไหร่เออ
ผ่อนประมาณ4,000 กว่าบาทพี่
โอ้โหมอไซค์มึงผ่อน4,000 กว่าบาทมึงจะขับให้ตากแดดตากฝนไหมอะรถเก๋งเดี๋ยวนี้ทั่วไปรถมือสองเนี่ยผ่อน4,000 กว่าบาทเหมือนกัน อันไหนมันดีกว่ากันน่ะน้ำมันก็เดี๋ยวนี้เขาเติม E 20 E อะไรก็ถูกลงมาหน่อย
อ๋อผมคิดออกแล้วอันไหนดีกว่ากันไป ผมไปซื้อจักรยานก่อนพี่ เริ่มเดือนตามด้วย